ลูกค้าถามเข้ามาเยอะมาก อยากทอดขายสั่งแบบไหนดีคะ
จัดไปค่ะ ถุงใหญ่จุใจสำหรับทอดขาย
แป้งหมักไก่ทอดหาดใหญ่ของนัสรินขนาดครึ่งกิโลหมักไก่ได้ ห้า กิโลเลย มีราคาส่งสำหรับแม่ค้าด้วยนะคะ วิธีการหมักก็ง่ายมาก แป้งครึ่งกิโลไก่ ห้า กิโล กระเทียม สาม หัว ฉีกซองเทแป้งได้เลยค่ะสำหรับถุงครึ่งกิโลเจนจะบรรจุซองสองชั้นนะคะ
ค่ะ
เพื่อให้คงคุณภาพของสินค้าได้นานและป้องกันซองแตกระหว่างขนส่งด้วยค่ะตำกระเทียมใส่ลงไปเติมน้ำ
ขึ้น เติม
ห้าร้อยมิลลิลิตรแล้วคนให้เข้ากัน เสร็จแล้วใส่ไก่ลงไปหมักได้เลยค่ะคลุกให้เข้ากันแล้วหมักทิ้งไว้
คลุก
สี่ ชั่วโมงเพื่อให้เข้าเนื้อค่ะ ครบ สี่ ชั่วโมงพร้อมทอด หยอดแป้งลงไปนิดหน่อยเพื่อเทสน้ำมันว่าร้อนดีหรือยัง น้ำมันร้อนได้ที่ก็ใส่ไก่ลงไปได้เลย คนๆนิดนึงเพื่อไม่ให้ไก่ติดกระทะค่ะ
วิธีการทอดไก่ให้สีเหลืองกรอบสวยแล้วก็สุกทั่วเสมอกันทั้งชิ้นนะคะ แนะนำให้ใส่น้ำมันให้ท่วมแบบนี้เลย
ทุกคนตอนนี้คือหอมตลบอบอวนมาก เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกและแล้วตอนนี้ไก่ทอดหาดใหญ่ของเราก็สุกพร้อมเสิร์ฟแล้ว ทุกคนดูความกรอบของไก่และอยากบอกว่าหอมมาก อดใจไม่ไหวจริงๆ และตอนนี้เราต้องขอตัวไปจัดการกับไก่ทอดหาดใหญ่จานนี้ก่อนนะ คือมันน่ากินมาก และถ้าทุกคนอยากรู้ว่ามันหอมจริงไหมแล้วมันอร่อยแค่ไหนลองจิ้มตะกร้าไปดูนะ จะได้รู้ว่าเราอะขี้โม้หรือเปล่า